กราบเรียนพระอาจารย์ทุกท่าน เรียนคุณครูและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพลอยชมพูลีลาคุณากร นักเรียนชั้นม สองทับสอง จะมาเป็นตัวแทนในการ พูดความประทับใจที่ได้มาเข้าค่ายอบรมธรรมะวันนี้ในสามวันสองคืนค่ะ การมาเข้าค่ายครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ ที่เคยได้เข้ามาเข้าค่ายในวัด ซึ่งครั้งแรกที่ได้มาก็ประทับใจในสถานที่ แล้วก็ความสะอาดที่มีความงดงามมากกว่าวัดอื่น ในเรื่องของเพื่อน เพื่อนๆทุกคนช่วยช่วยเหลือกันดีมากค่ะ เป็นการอยู่วัดแบบชาววัดที่ไม่เคย ไม่เคยเลยมาก่อน เพื่อนๆจะช่วยทุกอย่างทั้งในเรื่องการนอน ในด้านอาหาร แล้วก็ การเข้าห้องน้ำค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณพระอาจารย์มากที่ได้ให้ ให้ความรู้ในเรื่องต่างๆ แล้วก็บรรยายสนุกมาก โดยไม่น่าเบื่อเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
กราบกราบนมัสการพระอาจารย์ทุกท่านนะคะ ดิฉันเด็กหญิงชนาภาหลิวนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสองเป็นตัวแทนนัก เป็นตัวแทนนักเรียนชั้นม สอง ค่ะออกมากล่าวความประทับใจในการเข้าค่ายครั้งนี้ค่ะ ก็ตั้งแต่ลงรถมานะคะ ก็เห็นบรรยากาศเป็นบรรยากาศที่งดงาม และก็สงบมาก กิจกรรมในค่ายก็เป็นกิจกรรมที่ดีทั้งที่ไปวิหารเซียน และขึ้นไปนมัสการที่บนเขา และก็เรื่องที่นอนห้องน้ำแล้วก็อาหารการกินก็มีพร้อมค่ะ ก็สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณพระอาจารย์ที่ให้ความสนุกแก่พวกเรา แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ที่จัดค่ายดีๆอย่างนี้ขอบคุณค่ะ
ไม้หลายหมื่นชื่นชีวิต ในวัดยานอันวิจิตร พิสมัย มีชื่อเสียงเกียรติขจรเลื่องลือไกล นำทางไทยสู่ทางธรรม ล้ำความดี ทุกโอวา ทุกคำสอนที่ท่านให้ ด้วยน้ำใจไมตรีจิต ประเสริฐสิง ขอ ขอบพระคุณอาจารย์ผู้ปราณี ชนกัญญานุกูลมี ขอพระคุณ ประพันธ์โดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับหนึ่งค่ะ
ซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในกาลต่อไป ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี กรรมหน้าติเตียนอันใด ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในกาลต่อไป ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี กรรมหน้าติเตียนอันใด ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในกาลต่อไป อาจาริเยปะมาเทนะ ภาวารัตตะเยนะกตัง สัพพังอะปะราธัง ขามาตุโน ภันเต ข้าแต่พระอาจารย์ผู้เจริญ หากแม้ว่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้พลาดพลั้งล่วงเกินท่านทั้งหลาย ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งเจตนาและไม่เจตนา ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอพระอาจารย์จงอโหสิกรรมนั้น แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุข ความเจริญในชีวิต มีความเจริญงอกงาม ในพระธรรมคำสั่งสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตลอดกาลนานเทอญ